ธรรมประวัติของหลวงปู่จามมหาปุญโญ ผู้มากมีบุญแห่งวัดป่าวิเวกวัฒนาราม บ้านห้วยทราย คำชะอี มุกดาหาร นำมาจากหนังสือเรื่องผู้มากมีบุญเพื่อให้เป็นปูชนีแห่งธรรม รวบรวมและเรียบเรียงโดยพระครูวิเวกธรรมธารี พระธรรมธโร ครูบาแจ๋ว บรรยายโดยรองข้อมูลคดี ศิลปินแห่งชาติ บทบรรยายและอำนวยการผลิตโดย พันตำรวจเอก Yanaphon Youngyuen ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ กลุ่มบุญพระทรงธรรม วัดป่าวิเวกวัฒนาราม เพื่อน้อมบูชากตัญญูกตเวทิตาคุณ เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีชาตกาล ของพระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญ ธรรมประวัติ หลวงปู่จามมหาปุญโญผู้มากมีบุญ ตอนที่ สี่สิบเก้า หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม ปราบพญานาค อยู่น้ำตกแม่กลาง ท่านอาจารย์ตื้อด่าพญานาค เมื่อครั้งท่านอาจารย์ตื้อพักวิเวกอยู่น้ำตกแม่กลาง ทางขึ้นดอยอินทนนท์ ใกล้บริเวณที่พัก มีหนองน้ำขนาดกว้างพอควร เป็นที่รองรับตาน้ำผุดไหลออกมาจากใต้ภูเขา น้ำออกสีเขียวน่ากลัว มีฟองน้ำผุดขึ้นเป็นสายเป็นสาย วันเว้นวัน จะมีงูใหญ่เท่าลำหมากสีเหลืองทอง หัวเหลืองหงอนแดงคอแดงเลื่อมเป็นเงา ลอยออกมาจากรูน้ำผุด แล้วก็วนอยู่ในหนองน้ำรอบสองรอบสามรอบ แล้วก็เลื้อยเข้าไปในรูเดิมที่มา ทำให้น้ำนั้นทรงกลิ่นคาวเหม็นใช้สอยไม่ได้ เป็นอยู่เช่นนี้นาน จนหลวงปู่ตื้อดูรู้วาสนาของมัน เมตตาจะสั่งสอนนาคทั้งหลายเหล่านั้น วันนั้นมันก็ออกมาของมัน แต่ดูเหมือนมันเองก็จะรู้ตัวเช่นกัน บ่ายสี่โมงฤทธิ์มันก็มาก เปลี่ยนน้ำจากสีเขียวน่ากลัวมาเป็นน้ำสีแดงเหมือนน้ำล้างเนื้อ ขาวก็ขาว ท่านอาจารย์ตื้อสำรวมจิตดูให้รู้ว่ามันประสงค์อะไรกันแน่ จึงว่ามันไปว่า ไอสัตว์ขี้ทุกข์สูเจ้าจะเอาหน้าอกแถกไถไปมาอยู่เช่นนี้หรือ ศีลธรรมพระเจ้าไม่เอาใจใส่ เมื่อใดมันจะพ้นได้ ข้ามาอยู่ตรงนี้มาภาวนาหาทางพ้นทุกข์พวกสูเจ้าอยู่ตรงนี้ หวงแหนถิ่นที่ คิดดูให้ดี สูเจ้าเกิดก่อนที่นี่หรือที่นี่เกิดก่อนสูเจ้าทั้งหลาย ใครมาก่อนมาหลังจะมาหวงโลกหรือ เพราะสูมันหวงโลกนี่แหละจึงได้มาอยู่อย่างนี้พระเจ้าไม่รู้พระธรรมไม่รู้พระสงฆ์ไม่รู้ สูเจ้าอันใดเป็นที่พึ่งของตน เอาความหวงที่นี้หรือ หรือว่าจะมาทดลองฤทธิ์กันจะเอาไหม จะเอาก็เอาเอาลงมือใครแพ้ใครชนะให้รู้ให้ได้วันนี้ ว่าแล้ว ท่านอาจารย์ตื้อก็ทำท่าขึงขังตึงตังขึ้นมา น้ำในหนองนั้นก็หยุดเป็นฟองฟอด เป็นจากแดงฉานมาเป็นสีปกติ กลิ่นคาวเลือดก็หายไป หมู่นาคน้อยใหญ่ก็มายินดี ยอมต่อคำสอนของท่านอาจารย์ตื้อ แต่ท่านอาจารย์ปู่ตื้อ ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ผู้ข้าฟังมากไปกว่านั้น มีแต่ว่า สวดมนต์พระปริตรให้เขาฟัง แปลพระปริตรให้เขาฟัง สอนให้รู้จักศีลห้าให้รู้จักพรหมวิหารธรรม ไปอยู่วัดป่าดาราภิรมย์กับท่านอาจารย์ตื้อ พวกบาทหลวงหมอสอนศาสนาพระเยซู มาขอโต้วาทีเรื่องศาสนาพุทธกับศาสนาคริสต์ ศาสนาใดมีเหตุผลกว่ากัน ชาวศรัทธาผู้คนก็แห่กันมาตั้งแต่บ่าย ผู้ข้าก็ไม่รู้จักว่าเขามาทำอะไรกันมากมายแท้ พวกขายของก็มาตั้งโต๊ะวางของขายผูกหาบมาก็มี เพราะใกล้ค่ำบ่ายสี่กว่า บ่ายห้า เห็นพวกบาทหลวงมา นั่งรถหมูคันใหญ่มาเต็มรถ ลงมาจากรถ แล้วก็มีคนไปแจ้งนิมนต์ท่านอาจารย์ตื้อออกมา ผู้คนก็มากันเต็มลานวัด เมื่อท่านอาจารย์ตื้อรับปากเขาแล้ว ก็ให้เณรมาบอกผู้ข้าว่า ให้ไปโต้วาทีกับพวกบาทหลวง เราก็เตรียมตัวอาบน้ำครองผ้าออกไป ผู้ข้าออกไป พวกสอนศาสนาเขาก็หัวเราะยิ้มเยาะ คงคิดในใจว่า คงจะคว่ำศาสนาพุทธลงได้แล้ว ดูแต่ผู้จะมาโต้วาทีนี้เถิด ไปถึงก่อนท่านอาจารย์ตื้อสักสิบนาที พอเพิ่นมาก็ว่า พร้อมแล้ว เอาเลยเนอะจามเนอะผู้ข้าจะฟังเป็นพยาน โอ้ เราก็นึกว่าเพิ่นจะเป็นคนโต้วาทะกับเขา ที่ไหนได้สุดท้ายก็โยนให้เรา ก็จำใจขึ้นเวที ฝ่ายบาทหลวงนับดูมีสิบเจ็ดคน พร้อมตำราของใครของมัน ฝ่ายพุทธมีผู้ข้านั่งคนเดียว ตกลงกติกากันเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มต้นแต่การยกประวัติพระศาสดาขึ้นมาแจกแจง เขาก็ค้านมาเป็นข้อๆเราก็แก้ไปจนหมด ทีนี้ฝ่ายเขาก็ยกประวัติเยซูขึ้นมา พอเราค้านเท่านั้น เขาชี้แจงที่มาของพระยะโฮวาไม่ได้ว่ามาจากไหน ผู้ข้าก็สรุปว่า เหตุผลใครดีกว่า ที่มาฝ่ายพุทธนับสืบได้ลำดับที่มาได้ พอว่าเท่านี้ ผู้คนฟังอยู่ก็ปรบมือชัยโยโห่ร้อง จนพวกบาทหลวงตั้งตัวไม่อยู่ ลาขึ้นรถหนีเปิดไปไม่เป็นท่า หาว่าเราไม่ให้โอกาสแก่เขาหนีไปเลย อันนี้ ท่านอาจารย์ตื้อไปช่วยแก้ไขให้ ครั้งอยู่เจดีย์หลวง ญาติโยมแบ่งกันเป็นสองฝ่าย พวกหนึ่งว่าของเก่าดี พวกหนึ่งว่าของใหม่ดีโต้วาทีกันอยู่ ยังไม่ยอมลงกัน ฝ่ายของเก่าวิ่งมาหาให้ท่านอาจารย์ตื้อไปช่วยแก้ไข ฝ่ายของใหม่มาจากกรุงเทพกับสมเด็จพระสังฆราชจวนอุทธายี คนเชียงใหม่จับฉลากได้ฝ่ายของเก่า ท่านอาจารย์ตื้อไปถึงก็เข้าไปไหว้สมเด็จพระสังฆราช แล้วขอโอกาสชี้แจงว่า ใครว่าของใหม่ดี ใครว่าของเก่าดีให้รู้ชัดเจนทีนี้ ท่านก็ยกของเก่าที่ได้จากพ่อจากแม่ ไล่อวัยวะอาการสามสิบสองออกไป ก็ล้วนแต่ของเก่ามีมาหลายปี ไล่ลำดับจากตัวออกไปหาของข้างนอก พระพุทธรูปเก่า นักบวชตุเท่าถ้วยโถโอชามสังคโลกลายครามทั้งหลาย หากใครว่าของเก่าไม่ดี ก็ให้เอาของใหม่มาแทน ประเทศไทยก็ของเก่า โลกนี้ก็ของเก่า หากใครว่าไม่ใช่ของเก่าให้หนีไปอยู่ประเทศใหม่ ท่านชี้แจงไปทุกแง่ทุกมุม จนสุดท้ายพวกของใหม่ยอมแพ้ยอมจำนนต่อเหตุผล คราวหนึ่งก็เรื่อง พ่อแม่ใครมีคุณกว่ากัน ท่านอาจารย์ตื้อก็ออกไปชี้แจงว่า มีคุณเท่ากันเสมอกัน พ่อครึ่งแม่ครึ่งจึงเกิดมาเป็นคนได้ หากไม่มีพ่อก็ไม่เป็นคน หากไม่มีแม่ก็ไม่เป็นคน สุดท้ายพวกโต้วาทีก็เลิกลากันไปได้ ท่านอาจารย์ตื้อเพิ่นเล่าให้ฟังว่า ธุดงค์ไปประเทศพม่าโคจรบิณฑบาตเขาไม่ใส่ให้ ไปวันแรกก็ไม่ได้ วันที่สองก็ไม่ได้ฉันอีก ทีนี้วันที่สาม ก็ขอเดินตามตุพม่ารูปหนึ่งไปด้วยกัน เขาก็ให้ไปด้วย การโคจรบิณฑบาตของตุพม่า เขาไม่ได้ไปเป็นแถวอย่างเมืองไทย และมิได้เดินไปตามถนนหรือเดินไปตามหน้าบ้านอย่างบ้านเรา แต่เขาจะไปใครไปมัน ไปถึงบ้านใดแล้ว ก็เข้าไปในบ้านลุไปจนถึงครัว ทีนี้บาตรของตุพม่าไม่มีถลกบาตร ไม่มีเชิงบาตรไม่มีสายตะผายอย่างบ้านเรา บาตรเขาก็ลูกไม่ใหญ่ ฝาบาตรของเขานั้น จะใช้เป็นทั้งฝา และเป็นทั้งของรับอาหารของกับข้าวด้านบนฝาบาตรเขาก็จะทำเป็นขอบให้สูงประมาณนิ้วสองนิ้วฟุต ข้าวเขาใส่ให้ในบาตร กับเขาใส่ให้ในฝาบาตรใส่กับใส่แกงเดินบุกเข้าไปในครัวก็ใส่ให้ จนกว่ากะว่าจะอิ่ม ก็เดินกลับไปฉันอยู่วัดก็มี หรือนั่งฉันอยู่ตรงไหนก็ได้ หรือตุบางคนก็กินไปเรื่อยๆได้มาก็กินกินยังไม่อิ่มก็ไปรุกเข้าครัวเรือนหลังใหม่ เขาไม่สะพายบาตรหรืออุ้มบาตรอย่างบ้านเมืองเรา เขาจะเอาแขนขวาหนีบไว้หรือไม่ก็เอามือขวากลางจับบาตรประคองติดตะโพก การออกบิณฑบาตของตุพม่าเขาจะออกสายสองโมงสามโมง ออกไปแต่เช้าเหมือนกับบ้านเราไม่ได้กินหรอก แม่ชีพม่าเขาจะใส่เสื้อออกสีอ่อนหรือสีชมพูสบายก็สีอ่อน ผ้านุ่งแสดแดง จะใช้ผ้าพาดบ่าอีกผืนหนึ่งสีน้ำตาลเข้มคล้ายกับพระสงฆ์พาดสังคติ ขอมากินเหมือนกันกับตุ แม่ชีพม่าศีลาชิน แปลเป็นไทยว่า ผู้ชนะด้วยศีล พวกเขาจะออกบิณฑบาตเที่ยวขออาหารขอของ ขอเงินในวันพระน้อย วันโกนหรือวันก่อนวันพระเดือนละสี่ครั้ง วัดของแม่ชีแยกจากวัดของพระอยู่กันคนละวัด การอยู่การกินของใครของมัน คนตั้งใจบวชบำเพ็ญก็มี คนตั้งใจบวชแต่พอเลี้ยงชีพก็มี ลักษณะของพวกเขาตัวใครตัวมัน มุ่งเฉพาะตนสอนกันแต่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ จะเอื้อเฟื้อกันนั้นหายาก อันนี้ท่านอาจารย์ตื้อไปเห็นมาแล้วเล่าให้ฟัง วัดปากทางแม่แตง ไปอยู่ครั้งแรกเป็นป่าช้า ศรัทธามาปลูกกุฏิเสนาสนะพอได้อยู่จำพรรษา ในหมื่นในปลั่งในเลิศนางสา ถวายที่ดินให้ ขยายกว้างขึ้น บอกให้ศรัทธาไปนิมนต์เอาท่านอาจารย์ตื้อมาจากน้ำตกแม่กลาง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ผู้ข้า ลงมาจำพรรษาอยู่บ้าน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ท่านอาจารย์ตื้อ ลงมาอยู่บ้านคา ขึ้นไปแวะหาตามศรัทธา เขาว่าคนบ้านคา มาเอาไปบ้านแล้ว อยู่แต่ท่านสังสังกิจโจ กับพระเนรเฝ้าวัดแทน ผู้ข้าก็เข้าไปอยู่ช่อแล ท่านอาจารย์ตื้อยังสั่งความไว้ว่า ถ้าหากท่านจามกลับขึ้นมาให้บอกว่าไปโปรดญาติพี่น้องก่อนเน้อ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผู้ข้าลงมาอยู่บ้าน ท่านอาจารย์ตื้อกลับไปอยู่เชียงใหม่ พอออกพรรษาแล้วก็ลงมาอยู่บ้านคาอีก ปีนี้ล่ะ จึงได้ไปเอาพระพุทธรูปมาเป็นพระประธาน ได้ว่ากันครั้งสุดท้าย ท่านอาจารย์ตื้อท่านว่า สามเนอจามเนอ สามหามสี่แน่นอน ก็เป็นอย่างนั้นแท้ อยู่อีกสามปีท่านก็มรณภาพ สามปีสี่คนหาม เจดีย์บรรจุพระธาตุที่ท่านสร้าง ก็ฉลองได้เสร็จทัน มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านอาจารย์ตื้ออาจารธรรมโม กราบเรียนถามท่านอาจารย์ชอบฐานสโมอยู่วัดห้วยน้ำรินว่า ครูอาจารย์เท่า กระผมจะขอถาม ตนที่ประเสริฐเลิศโลกคือตนอย่างใด ท่านอาจารย์ชอบตอบว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ วันนั้นเป็นวันอุโบสถ พระเณรอยู่ด้วยกันหลายรูป ท่านอาจารย์ตื้อถามต่ออีกว่า อะไรคือหลักชัยของตน ท่านอาจารย์ชอบตอบว่า ความสงบ ทีนี้ก็มีอยู่คราวหนึ่งอยู่บ้านป่ง อันนี้ท่านอาจารย์ตื้อถามท่านอาจารย์แหวนว่า ตุผู้เฒ่าวันนี้อยู่อย่างไร อยู่ด้วยความไม่ประมาท ท่านอาจารย์แหวนสุจินโนตอบพร้อมดูดขี้โยมวลใหญ่ อันนี้ล่ะ ท่านอาจารย์ตื้อถามพร้อมชี้มือไปที่บุหรี่ ของเมา มันติดแก้ง่อมแก้เหงา อันนี้อยู่ถ้ำพระสบาย ท่านอาจารย์ตื้อถามท่านพ่อรีธรรมทโรว่า ท่านพระครู อะไรนิรุชชันติ ท่านพ่อรีตอบว่า รูปังเจตสิกังจิตตัง ใครผู้เป็นวูปสโมสุโข ท่านพ่อลีธรรมทโรตอบว่า นวโลกุตตรธรรม ท่านอาจารย์ตื้ออาจารธรรมโมสอนเอาไว้หลายอย่าง เทศธรรมเป็นน้ำไหลไม่หยุดเป็นชั่วโมง โดยมากท่านจะเทศพระไตรสรณคม เทศบารมี เทศหลักของพระพุทธเจ้า เทศหลักของการบำเพ็ญ เทศนาหลักประวัติพระสาวกอรหันตเจ้า การเทศธรรมของเพิ่น ไม่ค่อยเหมือนในตำราหรอก เทศชี้แจง ยกขึ้นสาธยาย ชี้เข้าหาตัวเรานี้หมด อย่างที่เพิ่นว่า จิตไม่ฆ่าสัตว์ จิตไม่ลักทรัพย์ จิตไม่ซีหี จิตไม่กำควย จิตไม่ขี้ปด จิตไม่กินเหล้า ก็เป็นจิตพระโสดา สกิทาคามี อนาคามี อรหันตผล เพราะจิตเป็นศีล จิตเป็นวินัย จิตเป็นธรรม จิตเป็นนิพพาน ปากให้มีพุทธะ หูให้มีพุทธะ ตาให้มีพุทธะ จมูกรูดังให้มีพุทธะ ลิ้นไก่ลิ้นใหญ่ให้มีพุทธะ ใจให้มีพุทธะ อริยบุคคลเกิดจากพุทโธธัมโมสังโฆ พุทธะภายในคือใจบริสุทธิ์ พุทธะภายนอกคือกายบริสุทธิ์ พุทธะนอกพุทธะใน ก็ใจดวงเดียว มัวอ้างแต่ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดมันง่าวมันลืมศีลห้า เวรมณีศีลห้า เวรมณีศีลแปด เวรมณีศีลสามเณร เวรมณีศีลภิกษุ เกือบจะทุกครั้ง ที่ท่านอาจารย์ตื้อเทศธรรม จะว่าไว้เสมอว่า ข้าพเจ้าอาตมาภาพพระอาจารย์ตื้อ พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ จะขอกล่าวไว้ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทุกพระองค์ ถ้าเทศเรื่องศีลก็จะว่า พระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ได้บัญญัติศีลห้าบัญญัติศีลแปดบัญญัติศีลสิบ บัญญัติศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด บัญญัติศีลสามร้อยสิบเอ็ด บัญญัติไตรสรณคม ว่าให้แก่อุบาสกอุบาสิกาศรัทธาทั้งชายทั้งหญิงทั้งน้อยทั้งใหญ่ ทั้งบ่าวทั้งสาว หรือบางครั้งก็ว่า พุทธคุณคาถาธรรมคุณคาถาสังฆคุณคาถานี้ อาตมาภาพจะนำมากล่าวเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแก่พระคุณเจ้าทั้งหลายทั้งอุบาสกอุบาสิกา หากพระธรรมเทศที่ข้าพเจ้าได้อธิบายมานี้เป็นที่ถูกต้องตามพุทธบัญญัติ ไม่ขัดกับหลักแห่งพระสงฆ์ไทย ก็ขอให้พระคุณเจ้าทั้งหลาย จงอนุโมทนาสาธุการด้วยเถิด และจงน้อมนำเอาพระธรรมคำสอนที่ข้าพเจ้าได้อธิบายมานี้แล้ว จงนำไปปฏิบัติลงที่กายวาจาที่ใจของท่านทั้งหลายด้วย ขึ้นมาจากลพบุรีแล้วใกล้จะเข้าพรรษา เสาะหาที่จำพรรษา คิดอะไรแต่การปฏิบัติภาวนาที่ก้าวหน้าขึ้นเรื่อย อยู่ป่าช้าปากทางในปีที่อยู่กับ พ่ออุ้ยมนทา จึงขึ้นไปดูเสนาสนะ พังหมดแล้ว แต่ดีที่ชาวบ้านเขาพร้อมใจปลูกกระต๊อบให้อยู่ ทำหอฉันชั่วคราวทำห้องฐานให้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ผู้ข้าอายุได้ห้าสิบสามปี พรรษาที่ยี่สิบสี่ อยู่คนเดียว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด อยู่กับท่านคำแปลง ปุณณชิ คนเมืองเลย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ให้โยมเข้าไปนิมนต์เอาท่านอาจารย์ตื้อมาอยู่จำพรรษาด้วยกัน เพราะจะได้อยู่ใกล้ท่านอาจารย์แหวนที่อยู่บ้านป่ง ท่านอาจารย์ชอบอยู่ผาแด่น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ตกแล้งเป็นต้นมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยเก้า สองพันห้าร้อยสิบ เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ใบหนา ผลดก ดอกหอม อบอุ่น ร่มเย็น ให้ประโยชน์ เพราะครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ ผู้ทรงคุณทรงธรรมมาอยู่ร่วมกัน อยู่ใกล้ๆกัน แต่มิได้คลุกคลี แต่บางครั้งมาชุมนุมกันโดยเหตุบังเอิญก็มากบ่อยครั้ง ผู้ข้าเป็นพระที่บวชหลัง อายุพรรษาน้อย ก็ทำหน้าที่ต้อนรับขับสู้ดูแลอุปถาก ได้รับประโยชน์มากที่สุด ขอเชิญท่านผู้สนใจ ได้โปรดติดตามรับฟัง ธรรมประวัติขององค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ ผู้มากมีบุญ ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงเจ็ดสิบให้ครบถ้วนต่อไป เพื่อจะทำให้เราท่านทั้งหลาย ได้ทราบถึงธรรมประวัติและปฏิปทาขององค์ท่าน และเข้าใจในสารธรรมได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เพื่อน้อมนำมาเป็นแบบอย่าง แนวทาง ประพฤติปฏิบัติให้เจริญในธรรมสืบไป ธรรมประวัติ หลวงปู่จามมหาปุญโญผู้มากมีบุญ ตอนที่ สี่สิบเก้า นี้ อนุโมทนาร่วมบุญการผลิตสื่อธรรมะนี้ เพื่อน้อมบูชาคุณ องค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ โดย คุณธนัท ธีระศิริกุล และท่าทรายศิริ ขออุทิศบุญกุศล เป็นปฏิทานมัยให้แก่ บุพการี ญาติพี่น้อง ผู้มีพระคุณ และสรรพสัตว์ที่เคยล่วงเกินกันมา ทุกภพทุกชาติ สื่อธรรมะนี้สงวนลิขสิทธิ์ ให้แจกเพื่อเป็นธรรมทาน ห้ามตัดต่อแก้ไข ห้ามทำเพื่อการค้า